一人きり泣いていた寂しい夜、閉ざした扉開く鍵をあなたが見つけ出して。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMoMoJang Channel นะครับผมตอนนี้เราอยู่เกม One Piece Burning Will นะครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำ2ตัวละครอย่างอาคาคินุนิวเวอร์แล้วก็คุซันนิวเวอร์นะครับผมก็จะมาอธิบายความสามารถคร่าวๆ แล้วก็แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่และที่กำลังจะรีหานะครับผม ว่า 2 ตัวละครนี้มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับผม เริ่มแรกนะครับผมจะมาดูที่ skill คร่าวๆนะครับผมของคุซันนิวเวอร์กันก่อนนะฮะ
恨むなよ。
ในส่วนของ skill คุซันนิวเวอร์นะครับผมมาดูในส่วนของความสามารถ passive ของแต่ละอันนะฮะผมก็จะอธิบายถึงแค่เลเวล 60 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยว 80 กับ 100 นี่คือเดี๋ยวรอเวลถึงก่อนแล้วจะมาอธิบายเป็นคลิปแยกทีหลังเนาะ ในส่วนของ skill passive อันแรกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่ม status ต่างๆให้กับคุซันนิวเวอร์นะครับผมแล้วก็ทำการให้คุซันนั้นไม่โดนความสามารถแช่แข็งนั่นเองนะครับผม ต่อไปเป็นความสามารถติดตัวเลเวล 30 นะครับผมซึ่งต้องอัพ 6 ดาวก่อนนะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมจะทำการสุ่มแช่แข็งศัตรู1ตัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็ มันสุ่มแช่แข็งให้กับคุซันนิวเวอร์ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นะครับผมเพราะจะติด passive ข้างบนนะฮะอันนี้ขอให้จำไว้นิดนึงเนาะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเลเวล passive 40 นะครับผมโดยลิ้นพันกันอีกแล้วนะครับ passive level 40 นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่ม soul คุซันเข้ามาเป็นอีก 3 soul ก็จาก 3 soul บวกอีก 5 soul ที่มีอยู่ก็จะกลายเป็น 8 soul ทุก turn นั่นเองนะครับผม ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ทำการเพิ่ม stack ต่างๆด้วยนะครับผมสามารถทับซ้อนได้ถึงสุด 3 stack เลยนะครับผม ถือว่าโอเคนะ เป็นระยะเวลา 3 turn นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Passive Level 60 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Passive Level 8 ดาวนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของการที่คุซันโจมตีใส่ตัวที่ติดแช่แข็งอยู่จะทำให้ทำ damage ธาตุใส่ศัตรูเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมก็คือเป็นการ boost damage เลยนะครับ อันนี้คือแรงจริงนะครับในส่วนของ skill นี้ แล้วก็นะครับผม ในส่วนของ combo นะครับผมก็จะใช้ไป2 skill นี้นำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skill หมู่นะครับผมซึ่ง passive สามารถสร้าง damage ธาตุน้ำแข็งได้นะครับผมแล้วก็จะเป็น skill เดี่ยวนะครับซึ่ง skill นี้คือแรงมากๆนะครับผม แล้วก็ passive ของ skill นี้ก็คือจะทำให้การ damage ธาตุน้ำแข็งนั้นเพิ่มขึ้นด้วยเป็นระยะเวลา 2 รอบนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น skill นี้เป็น skill cutscene นะครับผมก็จะทำ damage เดี่ยวนั่นแหละ 200% แต่จุด peak มันอยู่ที่ passive ของ skill นี้ครับผม หลังใช้งาน skill นี้เสร็จนะครับผมคุซันจะทำการ หายตัวออกจาก field เลยนั่นเองนั่นก็คือทำให้คุซันนั้นไม่โดน damage เลยนะครับผม เป็นระยะเวลา1รอบนะฮะฟรีๆเลยนะครับผม จนถึงจะเข้ารอบ turn ถัดไปของคุซันนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นระยะ เวลาประมาณ1 turn นั่นแหละนะฮะ โอเคต่อไปเราก็จะไปดูในส่วนของความสามารถอาคาคินุนิเวอร์นะครับผม
数秒
จุดเด่นของอาคาคินุนิเวอร์ก็จะเป็นทั้งตั้งรับแล้วก็จะเป็น
無駄にした。
damage ได้นะครับผมแต่ผมจะขออธิบายข้อเสียนิดนึงนะครับผมซึ่งอาคาคินุนิเวอร์นั้นช่วงต้นเกมถ้าเกิดผู้เล่นทำการรีหา ข้อเสียอันใหญ่หลวงของอาคาคินุนิเวอร์เลยจะแสดง มันจะแสดงความสามารถได้ไม่เต็มที่นะครับหรือก็คือเราจะสามารถเอาแค่คุณลุงเขามายืนแท็กได้เท่านั้นเลยจะทำเป็น damage ไม่ได้นะครับผม แม้เราจะปลด passive damage แล้วก็ตามนั่นเองนะครับโอเคเราจะมาดู passive คร่าวๆกันก่อนนะครับผมเริ่มจาก passive แรกนะครับผมเมื่อมีทหารเรือตายนะครับจะทำการเพิ่ม damage ธาตุไฟแล้วก็ speed ต่างๆอะไรให้กับอาคาคินุนิเวอร์นั่นเองนะครับผมถือว่าค่อนข้างโอเคในส่วน skill นี้ ต่อไปนะครับผมเป็น passive เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสถานะเกาะลาวาเมื่อเข้าเริ่มการต่อสู้ก็จะสร้างสถานะเกาะลาวาเลยนั่นเองนะครับผมมันจะเพิ่มในส่วนของ ค่าบล็อก defense อะไรต่างๆ 50% นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างทำให้อากาคินุนิเวอร์นั้นถึกขึ้นอย่างมากนะครับผมแล้วก็สถานะนี้จะออกก็ต่อเมื่อเราใช้ skill cutscene นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ passive level 50 นะครับผมซึ่งน่าจะปลด 6 ดาวก่อนเนาะมันก็จะทำให้สร้าง field ลาวาให้กับพื้นที่ศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำการตัด เลือดตาม max HP 5% ให้กับศัตรูทุกๆรอบนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าค่าโอเคนะครับผมร้อยเลือดอีกฝ่ายไปเรื่อยๆนะฮะต่อไปก็จะอยู่ในส่วนของ skill 8 ดาวอันนี้คือจะเป็นหนึ่งใน skill signature ของคุณลุงเขานะครับผมหรือก็คือ skill นี้จะทำมาเพื่ออวย skill นี้โดยเฉพาะนะครับผมหรือก็คือ skill นี้มันจะเพิ่มในส่วนของความสามารถตัดเลือดจาก skill นี้ 5% บวกกับ 10% 0.5% นะครับผมก็จะกลายเป็น 15.5% นั่นเองนะครับผมทำให้ตัดเลือดได้แรงขึ้นนะครับผมแล้วเมื่อเราทำการใช้ความสามารถ final หรือ cutscene มันจะเพิ่มโบนัส damage อีก 300% แล้วก็ติดคี 100% ด้วยนะครับผมจุด peak คือมันอยู่ที่ว่า skill cutscene ต่างๆของอาคาคินุนิเวอร์นั้นใช้ทั้งหมด 10 soul นะครับผมแล้วอาคาคินุเริ่มเกมจะมีแค่ 5 soul ใช่ไหม ซึ่งจะทำยังไงให้สามารถใช้ skill cutscene ได้ตั้งแต่ turn แรก หรือก็คือเราต้องเลเวล 80 ก่อนเองนะครับ เพราะว่าความสามารถเลเวล 80 ที่เป็น skill ติดตัวของอาคาคินุนิเวอร์นั้นจะเป็นในส่วนของการเพิ่ม soul เพิ่มมาอีก 5 soul มันจะทำให้อาคาคินุนิเวอร์นั้นมี soul ทั้งหมด 10 soul ทุกรอบนั่นเองนะครับผมหรือก็คืออาคาคินุนิเวอร์ถ้าเกิดจะบิวไปสาย damage ได้เต็มที่อย่างมีประสิทธิภาพนั้นต้องรอเลเวล 80 ขั้นต่ำก่อนนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมข้อเสียของ อาคาคินุนิเวอร์นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเพิ่มในส่วนของ combo แนะนำนะครับผมก็ combo ที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตอนนี้คือมันใส่ combo อะไรไม่ได้ถ้าเกิดเรายังไม่เลเวล80นั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนของข้อเสียก็จะเป็นในส่วนของถ้าเกิดเราใช้ cutscene สถานะเกาะลาวาแล้วก็จะออกใช่ไหมแล้วก็ทำให้ตัวอาคาคินุนิเวอร์นั้นถึกน้อยลงนะฮะ เราต้องมาทำการใช้ Ultimate Skill นะครับในส่วนของ Ultimate Skill มันจะมี passive ที่บอกว่าเมื่อเราทำการ ใช้ Ultimate Skill เสร็จแล้วนะครับผมมีโอกาส 100% มันจะสามารถสร้างเกาะลาวาได้อีกครั้งนั่นเองนะครับผมก็จะวนเป็นอย่างนี้เนาะก็คือใช้ cutscene เสร็จแล้วก็ turn หน้าใช้ Ultimate Skill เพื่อเข้าสู่สถานะลาวาหรือก็คือศัตรูจะมีระยะเวลา1 turn ในการเร่ง damage ใส่อาคาคินุนิเวอร์ของเรานั่นเองนะครับผมดังนั้นก็พยายามบิวอุปกรณ์ให้มันสุดๆนะครับในส่วนของ skill ต่างๆอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นมากนะฮะ ในส่วนของ skill ปกตินะฮะก็ในส่วนของ skill นี้ก็จะเป็นในส่วนของ passive ที่สามารถลด crit damage ของฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ skill บนก็จะทำการอัดให้อัตราฟื้นฟูของฝ่ายตรงข้ามนั้นลดลงนั่นเองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ในคน <laughs> ไม่ใช่ในขวด ในส่วนของ skill อาคาคินุนิเวอร์นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็มีข้อดีข้อเสียที่ค่อนข้าง เยอะแล้วก็น้อยแตกต่างกันไปนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโดยข้อดีข้อเสียก็จะแยกแยะตามเห็นได้ชัดเลยนะครับผมก็ข้อเสียของคุซันก็จะอยู่ในส่วนของการที่คุซันนั้นไม่ได้มีความสามารถที่ถึกมากแต่ว่ามีความสามารถ ล่องหนนั่นเองนะครับผมก็สามารถหลบ damage ได้แต่มันก็สามารถหลบได้1ครั้งแล้วก็ต้อง cooldown อีก2รอบหนึ่งก็คือคุซันต้องอยู่ให้รอดอีก2 turn นะคะถึงจะล่องหนได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาส่วนของลุงตู่นะก็คือไม่สามารถเล่นในส่วนของสาย damage ได้อย่างเต็มที่นะฮะหรือก็คือถ้าเกิดผู้เล่นที่รีหาลุงตู่เพราะว่าเห็นว่าลุงตู่เก่งดังนั้นเพื่อนๆจะทรมานมาก ในส่วนของลุงตู่เอ้ยผมลั่นพูดอะไรไป <laughs> เดี๋ยวช่องบินเดี๋ยวช่องบินแป๊บมึงลื้อใหม่ อาคาคินุนิวเวอร์นะครับผมมันจะ build damage ได้ค่อนข้างยากนะฮะถ้าเกิดยังไม่เลเวล80นะฮะผมก็มันก็จะเป็นในส่วนของการที่โดดเด่นในด้านของการแท้งก่อนนั่นเองนะครับผมก็คนที่รีหาหรือรับ ID ก็ขอให้คิดในจุดนี้นิดนึงนะฮะ ผมให้แนะนำถ้าเป็นผมแนะนำนะยังไม่ต้องรีบหาครับผมเดี๋ยวตู้มันก็มานะฮะเพราะว่าการที่เราจะเลเวล80ได้คือมันทำภายใน1เดือนไม่ได้แน่นอนนะฮะคือยังไงก็ต้องเกิน1เดือนนะฮะถึงจะเลเวล80เพราะตอนนี้คือ ID ผมก็เล่นมาประมาณเกือบ3อาทิตย์แล้วนะ ID ของผมยังอยู่ที่เลเวล61อยู่เลยนะครับผมหรือถ้าเร็วกว่านี้ก็ไม่เกิน65ครับผมถ้าเกิดเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดนะครับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์1นะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะข้อดีข้อเสียก็ลองเอาไปแยกแยะนะฮะแล้วก็ผมขอแถมข้อดีให้กับอาคาคินุนิวเวอร์ให้อีกหน่อยแล้วกัน นะคือปัญหาของปั้นของง่าย ถ้าเกิดจะเล่นสายแท้ง เราก็แค่ยัดป้องกันนู่นนี่นั่นเพื่อทำให้คุณลุงอ่ะเขาอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็พอเลเวล60ปลดอะไรเรียบร้อยแล้วคือก็ วิธีเล่นก็อย่าใช้ skill turn แรกเนาะถ้าเกิดอยากจะเล่นสาย damage แต่ต้องอยู่ให้รอดนะพอเข้า turn 2พอเข้า turn 2ของคุณลุงแล้วค่อยใช้ ulti คลาสสิกนะฮะเพราะว่ามันตีไม่สนบอลป้องกันอีกฝ่ายอยู่แล้วเนาะก็คือมันแทบปิด damage ได้เลย แต่ถ้าเกิดไปเจออย่างพวกโดฟามิงโกหรือว่าไคโดอะไรอย่างนี้มันมี skill อมตะหรือตายเกิดอะไรก็ค่อยไปว่ากันอีกทีในรอบหน้านะฮะก็อาจจะไม่ตายหรือเราอาจจะตายกันเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของซัน New World นะครับผมก็ในส่วนของ skill ที่สุ่มแช่แข็งศัตรูนั้น เวลาเราเจอบอสในด่านแล้วเราชอบติดบอสในด่านนะฮะเราสามารถทำให้เราผ่านด่านบอสได้ง่ายขึ้น เพราะว่าบอสมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมเข้า turn มาบอสก็จะทำการโดนแช่แข็งเลย100%แล้วมันก็จะมา co กับ skill level 60 อีกทำให้ตัวเองนั้นตี damage ธาตุแรงขึ้นนะฮะแถม damage ธาตุทุก skill ด้วยนะครับผมในการออก skill มันทำให้เราผ่านด่านบอสได้ชิวๆในส่วนของคุซัน New World นะฮะโอเค ก็ไปเลือกแล้วก็ลองจัดสรรเอาเองว่าตัวเองนั้นจะเล่นยังไงนะครับผมก็ผมจะเอามาอธิบายแค่นี้นะครับผมเพราะว่าผมเห็นคนที่หาอาคาคินุ New World ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ขอแค่อดทนนิดนึง อย่าไปหาว่าคุณลุงเขาไม่เก่งนะฮะคุณลุงเขาเก่งแต่ว่าเก่งช้าหน่อยเนาะก็ขอให้เข้าใจนิดนึงนะครับผม วันนี้ก็มาแค่นี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอยาซึมิ